จะมี พี่แพม พี่ฝ้าย พี่โก้สามคนที่เป็นไอดอลสำหรับ จริงๆอะชอบทุกคนแต่ที่เรายกให้เป็นแบบไอดอลในการประกวดมิสแกรนด์เลยอะ หนึ่งในนั้นก็คือพี่ฝ้ายด้วยนะคะ อยากจะบอกความในใจว่า หนูชอบพี่มาก พุทโธพุทโธ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีพี่กำลังจะนอนวิตายแล้ว
โอ้ย นี่คือไม่ใส่ฟิลเตอร์พี่ก็ยังรอดมาก
หาฟิลเตอร์ก่อนนะอย่าพูดเยอะ
ทำไมต้องใส่
ฟิลเตอร์หายังไงก่อน เป็นยังไงบ้างคะ ได้ตำแหน่งมาแล้ว
ดีใจค่ะ ได้เข้ามาเป็นครอบครัวมิสแกรนด์เต็มรูปแบบแล้วอะไรเงี้ย ดีใจแล้วก็ มีเพื่อนๆนางงาม ขึ้น ใช่ อ้า
เฮ้ยทำไมคนบอกว่าหล่อมากงง
อะไรนะ
มีคนบอกว่าหล่อมาก
สวยค่ะสวย
พี่ฝ้ายหล่ออะแก
เป็นคนที่ยิ้มแล้วแบบน่ารักมากเลยอ่ะ พี่ฝ้าย พี่ฝ้ายเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้แบบ หนูได้ดูแบบละครดูอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ก็ตอนนี้ พี่ใกล้ถ่ายละคร ปลายเมษายนนี้แล้วแต่ตอนนี้กำลังทำร้าน ว่างๆก็แวะมานะตอนนี้พี่กำลังทำร้านแบบ beauty salon อะไรพวกเนี้ยแถวสุขุมวิท
ที่ไหน สุขุมวิท
น่าจะแล้วเสร็จประมาณพฤษภา
ที่
อยากมาทำสวยก็มานะ
ได้ค่ะหนูจะไปวันเปิดร้านหนูสัญญา มีชื่อร้านยังคะ
อะไรอ่ะพี่ฝ้ายพี่ฟ้าแก้มจะฉีกแล้ว แดดดีฉันเสียอาการเธอทำไมมีแต่คนเรียกฉันว่าแบบพี่ฝ้ายหล่อมั่งเป็นแดดดีบ้างเป็นอะไรบ้าง
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่า เอ่อทำไมถึงมองว่าหนูหล่ออะไรเงี้ย ทั้งที่หนูแบบติดขนตาเขียนคิ้วแน่นมาก
คืออะไรเขาเรียกเขาเรียกพี่หรือเรียกฟ้าเป็นแดดดีพี่งง
เอ่อน่าจะเป็น
อ๋อพี่ฝ้ายหล่อมากโอ้ยขอบคุณค่ะต้องขอบคุณค่ะหรือขอบคุณอะไร
อยากเจอตัวจริงพี่ฝ้ายมากยังไม่เคยได้เจอตัวจริงเลย ยังไม่มีโอกาส
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวก็ได้ไปเพราะว่าพี่วัดบอกให้พี่ไปวันเปิดตัวมั้งวันที่ห้าใช่ปะ
วันที่สี่น่าหนูลง
เออวัน
แต่ว่าน่าจะได้เจอกับ พี่ๆน่าจะวันที่ห้าค่ะ
อือหือ
พี่ฟ้าพูดความในใจหน่อยโหก็ติดตามแหละ เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ยังติดตามอยู่ ติดตามในอินสตาแกรมติดตามในแบบผลงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่น่ารักมาก
พอแล้วไม่ต้องให้น้องพูดเยอะ
จริง
ใครไหวไปก่อนเลยไม่ไหวเลย
ๆ พี่ฝ้ายเรา
เดี๋ยวเก็บทรงไม่อยู่นะพวกเธอรับผิดชอบปะเนี่ย ฉันรักเขาพี่บอกฉันรักเขา
ไม่มี มาก ตัวจริงเพื่อนพี่สวยมากเลยค่ะน้องฟ้า พี่ <laughs> เขินสิทำไมไม่เขินล่ะโห สมใจแล้วนะทุกคน
เฮ้ยแต่พี่แบบไม่ไม่เคยเข้ามาดูใครเลยนะ ไม่ค่อยเข้ามาดูใคร
ในในภูเขานะคะ
เนี่ยไม่เคยขึ้นไลฟ์กับใครแบบเนี้ยเนี่ยครั้งแรกครั้งแรกเลย
ขึ้นไลฟ์ขึ้นยังไงก็คือไม่รู้
เออ
หนูก็ใหม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าส่งคำขอไลฟ์แบบจะส่งไปให้เขาขึ้นกับเราอะส่งยังไงอะไรเงี้ย
พี่ฟ้าเสียอาการหนักมาก
พี่ฝ้าย เขินนี่ก็เขินพูดไม่ออกเลยหนูพูดจะพูดอะไร
น้ำมันพายวัดไหน
เธอจีบเราใครอ่ะใครคะเนี่ย
เธอจีบน้องฟ้าหน่อยฉันชอบเขา
สวัสดีนะคะ
หล่อไม่ไหว
หล่อ ทุกคนช่วยบอกหน่อยนะว่าเวลาเราดูผู้หญิงหล่อเราต้องดูยังไง
เชื่อป่ะเวลาพี่ลงรูปมีแต่คนมาแบบ มีส่วนใหญ่จะมีแต่ผู้หญิง เหมือนรู้แหละ
ที่ เนี้ยเหรอ
เออ
สวยนะ
เหมือนก็เขาก็คงรู้แหละก็คงมองออกแหละพี่ว่านะ ว่าแบบ เอ๊ะชอบผู้หญิงหรือเปล่าคบผู้หญิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เราพี่พายชอบ <laughs> เราพี่พายชอบผู้หญิงไหม นี่ถ้าบอกว่าชอบนี่คือแบบโอ้โห กรี๊ดกันใหญ่เลยนะ เราไปดูนี่
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ชอบผู้หญิง ตอนนี้ก็คือ คือเอาจริงพี่ณวัฒน์รู้นะ ว่าแบบโอเค feel แบบ in love อะไรอย่างนี้ ว่าแบบกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็อย่างที่บอก คือเรื่องของเรื่องที่พี่เข้ามาดูฟ้านะ เพราะว่าพี่เห็นพี่ฟ้าคุยกับชาล็อตแล้วแบบ อ๋อ เคยคบผู้หญิง เคยคุยกับผู้หญิง ก็เลยรู้สึกว่าเออ บางทีแบบ ไม่รู้จะเข้าหาน้องกันยังไง เพราะบางทีมีน้องๆเข้าหาเยอะใช่ไหม พี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ จะยังไงดีวะ บางบางทีนึกออกไหมว่าแบบ feel แบบ feel take care feel อะไรเงี้ยน้องก็จะแบบ อืมบางทีที่พี่หยิ่งไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรเลย คือไม่กล้าแตะตัวใครเวลาที่อยู่ในกองเนี่ยว่าบางทีแบบ พี่ฝ้ายรูดซิปให้หน่อยค่ะคือแบบอืม เดี๋ยวเรียกพี่เลี้ยงให้นะคะอย่างเงี้ยนึกออกไหม
save แป๊บ
เออ
ว้าว <laughs> เซอร์ไพรส์คือหนูเห็นหนูหนูอยู่ในกลุ่มจอกจอก เห็นว่า พี่ฝ้ายก็จะแบบเหมือนเขาแซวว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงแต่หนูคิดว่าอาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพื่อนกัน
อ๋ออันนั้นคือเพื่อน ก็ขนาดเพื่อนยัง take care ขนาดนี้ก็คิดเอา
<laughs> นี่หนูว้าวมาก ตายแล
อะไรอ่ะเขาอ้อยฝ้ายกัน
้ว
แต่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไรอ่ะ
เป็น feel แบบแซวค่ะแซวแบบแต่ง
อ๋อแบบ feel แบบแต่งค่ะอย่างเงี้ย คือไม่ต้องพูดอะไรเลยคือแต่งค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
แสดงว่าเรดาร์หนูไม่พัง
เอ้าทำไมอ่ะหนูหนูรู้สึกอยากได้ยังไงเอออยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน
หนูเคยดู TikTok ของพี่ฝ้ายใช่ก็จะมีแบบที่พี่ฝ้ายเล่น TikTok มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่เหมือนเป็น feel แบบ นั่งจิบไวน์หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วคือตา เยอะมากหนูก็คิดว่า ใช่ไหมนะอะไรเงี้ยอืมแต่ว่า
อ่าฮะ
สมัยนี้มันก็แบบ น้อยคนที่จะ
สบายใจเนาะเอาความสบายใจมากกว่า
ใช่ค่ะแต่แบบพอได้ยินกับปากเนี่ยก็อืม
ก็ไม่ได้ปิดนะฝ้ายก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดใครเลย อืมแต่แค่ไม่ได้แบบ ลงสื่อลงอะไรมากมาย
อืมหนูก็
แอบชอบมานานแล้วค่ะคือ ทุกคนช่วยพิมพ์บอกด้วยนะว่าเวลาที่พิมพ์อ่ะพูดถึงใคร ฝ้ายจะได้แบบ ครึ่งไรอยากเป็นแฟนพี่ฝ้าย จริงเปล่า
ได้ค่ะต่อคิวก่อน <laughs> ไปต่อคิวก่อนนะทุกคน บ่าได้ นั่นแหละ แต่จริงๆหนูก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าปิดอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวหนูหนูก็ไม่เคยบอกใครมาก่อน แบบไม่เคยเปิด
อือหือ
ชัด แต่แต่ถามก็คือก็ตอบตรงๆว่าเราก็เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงนะ เราก็อยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เพราะว่าอย่างที่พี่ฝ้ายบอกแหละมันอยู่ที่ความสบายใจ
เพื่อนพี่มาชื่อแอร์บอกว่าอิงฟ้าของกูนะ
<laughs>
ค่ะ
สวัสดี ฝากเนื้อฝาก
ฝ้ายจีบเลยไม่พี่จอน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ค่ะ
พี่ฝ้ายมีคำแนะนำอะไร <laughs> ต้องไปเกลียดเองที่แบบต้องต้องหาอะไรไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเขินแล้วจะ dead air มีคำแนะนำอะไรไหมคะกับการประกวดอะไรเงี้ยเผื่อน้องๆดูอยู่ด้วย
ไม่ไม่เห็นมีเลย
แบบต้องเตรียมตัวอะไรไหมก่อนเข้ากอง
โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วนะตอนเนี้ย น้องสวยมากค่ะ
เนี่ย
เธอ ให้ไหวไปก่อนเลยเอาฉันทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
เขิน
คนดูห้าร้อยคนเป็นแฟนพี่ฝ้ายเท่าไหร่นะสี่ร้อยหรอ
ทุกคนจะไหมอาจ
อุ้ยอ่านไม่ทันอ่านคอมเมนต์ไม่ทันอ่ะ
สวยมากจริงๆอันนี้ไม่เถียงเลย ไม่มีฟิลเตอร์ก็ยังรอดงงมาก
ไม่ได้นะ
ค่ะ พี่ฝ้าย
เพื่อนทักมาในไดเรกไอจีแบบเพื่อนฉันเขินฉันเชียร์ อะไร เป็นไร เธอเอาละเนี่ยเพื่อนภาคอีภาค
พี่ฝ้ายเอ่อมีเพื่อนที่เป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ด้วยใช่ไหม
มีค่ะมี
อืม
อืม
สวยๆแนะนำมา <laughs> ที่หนูรู้จักไม่ค่อยมีเลยอ่ะไม่ค่อยมี ก็จะมีหนูแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เหลือก็คือไม่มีเลยที่จะเป็นแบบ กลุ่ม แอล จี อะไรเงี้ย
ถ้าเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที หรอ ตอบกูในไลน์ด้วย <laughs> อะไรกิ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนๆใจเย็นๆมันเด้งตลอดเลยฟ้าหนู หนู <laughs> เพื่อนใจเย็นน่ะคนอื่นจะดูว่ามึงลำเอียงไหมไม่ลำเอียงไม่ได้ลำเอียงไม่ได้ใดๆเลยทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ความสามารถของน้องๆส่วน ฉันไม่ได้เป็นกรรมการเธอ ฉันมีสิทธิ์ที่จะชอบใครก็ได้ คนที่เป็นกรรมการก็ต้องแบบว่านึกออกปะ ต้องตัดสินเอง จะวูบ
พี่น้ำตาลมา
อ้าวเหรอน้ำตาลมาเหรอ
อันนี้พี่ฝ้ายอยู่กรุงเทพป่ะคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อืมอืมอยู่กรุงเทพ
เธอน้องไม่พูดแล้วอ่ะอ่ะมึงจีบน้องค่ะ
โอ้ยแค่ขึ้นไลฟ์ก็หนู
เธอเอาจริงนะเวลาอยู่ในกองฉันไม่กล้ารูดซิปให้ใครแล้วทำไมจะชอบมีน้องๆเดินมาพี่ฝ้ายรบกวนช่วยรูดซิปให้หน่อยมึงมือกูสั่นมากกูบอกตรงคือแบบ ให้คนอื่นไม่ได้หรอทำไมกูเดินผ่านจะต้องเป็นกูรูดซิปอยู่คนเดียวกูก็งง
เดี๋ยวมีเดินผ่านตอนไหนอีกไหม
แล้วนึกออกปะแล้วชุดนางงามแต่ละคนคือแบบโอ้โห คือตาลอยแล้วนะเดินอยู่ในดงนั้นนะตาลอยแล้วนะ
เดี๋ยวมีเดินผ่านในกองอีกไหมคะ
เดี๋ยวก็คงได้เจอกันเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็ต้องเข้ากองแหละ
อะไร
อ่ะทีนี้ก็ ซิปหลุดกันหมดเลย ถนัดรุดลง เนี่ย ชอบแซว แล้วก็จะเก็บหน้าไม่อยู่นะตอนเนี้ยเอาดีๆ
พี่แอมสวัสดี อ่า เขินแม่เขินมาก
แอร์พอได้แล้วพัก
ไม่คิดไม่คิดค่ะไม่เพราะว่าโอ้โหก็แอบปลื้มมากไม่คิดว่าจะได้ขึ้นไลฟ์ด้วยกันอะไรเงี้ย
ก็ขอให้น้องสู้ๆในกองมันต้องเจออะไรอีกเยอะนะแล้วก็มันอาจจะต้องเหนื่อยกว่าเดิมนิดนึง แต่ว่า ถ้าทำเต็มที่ทุกวันผลที่ออกมามันก็ ก็ตามที่เราตั้งใจนั่นแหละ ต้องมีเป้าหมายนะ อืมพี่จอนได้ประเด็นอะไร พี่ฝ้ายพยายามแค่ซองแหละดูออกเธอฉันเป็นงานเป็นการแล้วนะดีๆฉันพูดฉันพูดเป็นการเป็นงานอย่าอย่าพาออกนอกเรื่องได้ไหม
มีคนเคยบอกว่าหนูหน้าเหมือน
ฝ้ายเก็บส่งมาจริงเหรอ
ใช่ในใน ติ๊กต็อก อะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเหมือนตอนที่แบบแต่งหน้า
พี่หน้าเหมือนทุกคน พี่หน้าเหมือนทุกคน
พี่ จีบเพื่อนก็ได้
ฝ้ายเท่อะ
ลอง
เอาจริงๆเวลาที่ใส่เห็นใส่อะไรแบบเปรี้ยวๆสวยๆหรืออะไรอย่างงี้มันแบบมันมันเป็นแค่งานเลยอะในไอจีฝ้ายอะนะ ถ้าได้รู้จักกันจริง
มีคนถามว่า
ๆเธอเวลาฉันแบบว่าไปเวลาไปเดินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย feel เพื่อนยังประมาณนั้นน่ะขนาดนั้นเธอว่าถ้า feel แฟนจะขนาดไหน
แล้วตอนนี้พี่ฝ้ายมี
ขายของสุด
มีแฟนไหมตอนนี้
<laughs>
หรือว่าพยายามจะไม่ยิ้มมา
หนูต้องสู้ๆในกองค่ะ เธอ ฝ้ายยิ่งพูดพี่ฝ้ายยิ่งพูดยิ่งผัว เพื่อนฉันแมนมาก
ใช่เป็น
อุ๊ย คุณสลันมาด้วยหรอ ประเด็น มือสั่น
อืม
เริ่ม มีคนบอกว่ามีหลายคน ก็ดูเป็นคนเจ้าชู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นคนที่ ตอบค่ะพี่ฝ้ายมีคนบอก <laughs> โดนแล้วโดนเหมือนกันเลย
ถามคำถามไม่ตรงคำ เธอถามไม่ตรงคำตอบอะ เมื่อยหน้าแล้วนะเห็นไหม
ยิ้มจนแบบไม่ไหวแล้ว
มันพูดไม่ได้ใช่ เดี๋ยวมันโป๊ะ มันจะพูดตรงนี้ไม่ได้ มันเป็นพื้นที่สาธารณะ ใครก็พูดออกสื่อกัน มันโป๊ะ
เดี๋ยวหนูทักไปถามในแชท
<laughs> น้องสู้นะ
ต้องหลบค่ะไม่ไหวไม่ไหวจริงๆโอ้
เขาบอกว่าฟิลนี่กะจะมาคุยกับน้องเรื่องน้องประกวดนะ ไม่ได้จะคุยแบบ อืมเธอ รอบนี้ฝ้ายอองไหม
นาง เดี๋ยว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 ทักไปถามในในแชทให้ <laughs> มีคนบอกว่าถ้าไม่ตอบแสดงว่ามีแฟนแล้วเดี๋ยวไปทักไปถามให้
ไม่คำถามไหนฝ้ายก็ไม่ตอบ
หนูจะขิดแล้วแม่ พี่ฟ้าต้อง save live save ค่ะ save เผลอๆ save ใส่เครื่องด้วย <laughs> ฮัลโหล from Korea ฮัลโหล 안녕하세요 ค่ะ
เดี๋ยวอีกสิบนาทีไปแล้วนะ อย่านอนดึกกันนะ
ได้ จริงๆหนูกะว่าจะถึงห้าทุ่มนอนไม่หลับแหละ กะว่าจะนั่งง่วงๆตอนนี้แบบไม่ง่วงละ
หนูต้องนอนค่ะ หนูต้องนอนนะคะ
อุ๊ยประโยคเมื่อกี้อะหนูต้องนอนค่ะ
ใช่ หนูต้องนอนค่ะ หนูจะได้ดูเฟรชเฟรช
พรุ่งนี้มีงานเช้าด้วยค่ะ ตีสามใช่เลย
งั้นหนูก็ต้องรีบไปนอนค่ะ
ฉันก็การไม่ต่าง
โอ้เมื่อคืนหนูไลฟ์ถึงตีสองเลยเหรอ
กระเทยจะวูบแม่ โอ้ เดี๋ยวนะเราต้องเราต้องหาเรื่องคุยอะไรที่ พี่ฝ้ายชอบไปไหนไหมคะในกรุงเทพ
พี่ฝ้ายชอบไปเอ็มคอทีอ่ะ
อืม
ก็จะเจอพี่ฝ้ายได้ที่ร้านพาทิโอชั้นสองตึกเอ
หนูใช่
save แก้มอิงฟ้าทำไมเราไม่มีใคร save ฝ้ายเลย
ฝ้ายส่งสายตาแล้วเนี่ย ไม่กล้าไม่กล้าส่งค่ะอันนี้ยอมนะยอมไม่ให้คนหนึ่ง
ไลฟ์ถึงตีสองตีสามทุกวันโอ้โห
นี่
ไลฟ์นานมาก
มันเพลินค่ะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมีน้องๆขึ้นมาคุยบ้างคนนู้นเข้ามาคุยอะไรเงี้ยมันก็ลืมดูเวลา
เสียงอิงฝ้ายบอกให้อิงฟ้าไปนอนคือฉันเขิน
เดี๋ยวพี่ฟ้ายังมี ให้ยอมคนอื่นนี่คือ
ไอ้งั้นฝ้ายก็บอกทุกคนแล้วกันอ่ะทุกคนไปนอนนะคะ หนูต้องนอนค่ะ
ใครไม่ทันฉันจะ save ไลน์ไว้ให้นะ
พี่ฝ้ายบอกฝันดีเริ่ม
พอแล้วไป
พี่ฝ้ายชอบเมาด้วยนะ
จริงไหมจริงไหมคะ พี่ซัน ชอบเหมือนหนูเลย
ฝ้ายไปแล้วบางทีฝ้ายก็ไม่ไหว ให้น้องยังแบบว่าให้น้องยังมีสติคุยกับแฟนๆดีกว่าเนาะ
save ฉันด้วยนะทุกคน save แก้มฉันด้วย <laughs> เป็นคนอื่นฉันสู้
โอเค เดี๋ยวฝ้ายไปแล้วนะ
ได้ค่ะพี่ฝ้าย
บ๊ายบายนะคะทุกคน
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะอย่านอนดึกนะคะ
ทุกคนช่วย save เราหน่อยเราไม่ไหวแล้ว เราไม่ไหวแล้วจริงๆ